แกงเผ็ดหมูใส่ฟักแฟงค่ะพี่น้อง กับข้าวจากฝีมือขั้นเทพของกุ๊กบ้านซับภูพาน มาลงมือทำเลยค่ะ พี่น้องคะ ผัด พริกแกงค่ะพี่น้อง ผัดพริกแกงหอมๆค่ะ จากฝีมือขั้นเทพ โดยน้องสุนิสา ทีมงานบ่ไหลบ่เลิกค่ะพี่น้อง ทีมงานบุญบ่หลอบ่ไหลบ่เลิกค่ะพี่น้อง <laughs> ผัดพริกแกงหอมๆแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ แกงเผ็ดหมูใส่ฟักแฟงค่ะ ผัดหมูหอมๆค่ะพี่น้องหลังจากที่เราผัดพริกแกงได้ที่แล้ว เราก็ใส่หมูลงไปค่ะทุกคน ใส่ลงไปแล้วก็ผัดละค่ะพี่น้อง ฝีมือกุ๊กสุนิสา ทีมงานบุญบ่หลอบ่ไหลบ่เลิกค่ะพี่น้อง ทีมงานนี่แน่นแฟ้นค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสด้วยซอสหอยค่ะ หลังจากที่เราผัดหมูได้ที่แล้ว ผัดหมูใส่พริกแกงได้ที่แล้ว เราก็มาปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะพี่น้องคะ ใส่ลงไปเน้นๆเลยค่ะ เพื่อความนัวค่ะพี่น้องคะ เพื่อความนัวใส่หลายๆเลยค่ะ ใส่เน้นๆด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำตาลค่ะทุกคน น้ำตาลทรายแดง ตามติดด้วย ตามติดด้วยผงนัวค่ะ บ่มีผงนัวสิบ่แซ่บเด้ค่ะพี่น้องงานนี้ ใส่ลงไปค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย หน้าตาน่ากินเลยค่ะพี่น้องคะเฮ้ยเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ใส่รสดีลงไปค่ะ ชูรสค่ะพี่น้องคะ จะได้กลมกล่อมค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมด้วยผงนัวแล้วก็รสดีค่ะ ใส่เครื่องปรุง เน้นๆเลยค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงบ่ต้องห่วงค่ะ นัวๆทั้งนั้นค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำตาลอีกรอบหนึ่ง ย้านมันบ่แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ใส่น้ำตาลรสชาติสิได้กลมกล่อมค่ะ ว่างหั้นใส่นิดเดียวค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปด้วยกะทิค่ะพี่น้องคะ ใส่กะทิลงไปคลุกคลิกค่ะ ยังไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่นิดนึงค่ะ ไว้เฮาปรุงอีกรอบเฮาจั่งใส่ค่ะพี่น้องคะ ใส่ลงไปหนึ่งกล่องค่ะ รอบเสร็จแล้วเราก็จะมาโรยหน้าด้วยกะทิอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องคะ รับรองแซ่บค่ะพี่น้อง กุ๊กสุนิสา รับรอง อ่า รสชาติ แซ่บมาก เป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อู้ หน้าตาน่ากินจังเลย แดงจึ่งครึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมฟักลงไปค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราล้างสะอาดแล้วเราก็ใส่หม้อลงไปเลยค่ะ ปรุงรสได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ฟักลงไปเลย หม้อบักเอฟเด้นี่ค่ะพี่น้อง หม้อบักใหญ่ค่ะ ทำเลี้ยงแขกงานบุญค่ะ ส่งน้องกลับบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ทีมงานเฮา งานใดงานนั้นค่ะพี่น้อง ต้องเป็นแม่ครัวค่ะ น้องสุนิสาเป็นคนปรุงรส น้องเล็กเป็นคนคนค่ะ คุณบัวถ่ายคลิปค่ะพี่น้อง อันสาม สามแม่ครัวค่ะพี่น้องคะ ทีมงานเยอะแยะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ๊ก อ่า น้องป้อม กุ๊ก <laughs> หลายๆคนค่ะพี่น้อง ทุกคนนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หลายบ้านซับภูพานซอยกันดี ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ที่มาซอยงาน ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่จากน้อง ได้มาซอยเป็น อ่า แรงกายแรงใจพร้อมผู้บ่ได้มาก็เป็นกำลังใจ ผู้มาซอยแรงก็หลายค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านซับภูพานเฮา สุผู้สุคนค่ะ ที่ได้มาซอยงานค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่างานใดพี่น้องป้องปาย ซอยเหลือดีค่ะพี่น้อง ตอนงานแม่คุณบัวก็ได้รับกำลังแรงใจจากพี่จากน้องบ้านซับภูอย่างอบอุ่นค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนค่ะพี่น้องคะ ชิมรสชาติดูซิโอเคหรือยัง โอ้ หน้าตาน่ากินเลยทีเดียวค่ะพี่น้องคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะทุกคน ใส่ใบมะกรูดลงไป ขาดบ่ได้เด้ใบมะกรูดนี่มันสิบ่แซ่บ ใส่ใบมะกรูดแล้วรสชาติก็จะหอมกรุ่นค่ะพี่น้อง โอเคแล้วเราก็ราดหน้าด้วยกะทิอีกรอบนึงค่ะ หลังจากนั้นก็เสร็จค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแกงเผ็ดหมูใส่ฟักแฟงค่ะ อู้พี่น้องเบิ่งรสชาติเข้มข้นขนาดค่ะ ด้วยกะทิสองกล่องใหญ่เลยค่ะทุกคน ใส่เน้นๆลงไปเลยค่ะ นางเอกของเราก็คือใบมะกรูดค่ะพี่น้อง บักกูใบบักกูดเฮาก็เก็บเอาอยู่สวนข้างบ้านนี่ล่ะพี่น้อง บ่อึดบ่อยากค่ะ ตะขอกตะไคร้ข่าใบบักกูดบ่อึดบ่อยาก ย่อยยำยางอยู่ข้างครัวนี่ล่ะ ย่างงอกๆไปก็เก็บมาใส่เลยค่ะพี่น้อง